หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ พระจิตเจ้า เรื่องผลของพระจิตเจ้าเจ็ดประการ วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ
เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญประสิทธิ์โปรดพระพรวรนันท์ เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเล่าทุกร้อน พระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระทอทานชูชีวีอัคคียง พระคือรักปักลงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จ พระจิตเจ้า
เรื่องผลของพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าทรงประทานพร ต่างๆให้กับเรา เพื่อช่วยให้เราเป็นคริสตชนที่เข้มแข็ง เป็นมนุษย์ที่เข้มแข็ง และเป็นทหารของพระเจ้า พระพรพิเศษเจ็ดประการที่ช่วยเราในการดำเนินชีวิตอย่างดีมีดังนี้ด้วย ด้วยการประทานพระคุณของพระจิตเจ้าเจ็ดประการดังนี้ พระคุณพระจิตเจ้า เจ็ดประการ ข้อที่หนึ่ง พระดำริ หรือปรีชาญาณ ช่วยให้เราสามารถเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา รู้จักรักพระองค์ สามารถสัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางสิ่งต่างๆ ข้อที่สอง สติปัญญา ให้เราได้สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่รู้ และเชื่อในพระธรรมล้ำลึกแห่งการไถ่กู้ และความจริง ของข้อคำสอนของพระองค์ อีกทั้งสามารถอธิบายถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นได้ ข้อสาม ความคิดอ่าน เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรารู้จักแยกแยะ วิเคราะห์ ตัดสินใจถูกต้อง และปฏิบัติความดีด้วยจิตตารมณ์แห่งความเชื่อ ตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องเหมาะสม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการปรนนิบัติพระเจ้าและรับใช้เพื่อนมนุษย์ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย สี่ พละกำลัง เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรากล้าหาญ เข้มแข็ง มั่นคง และซื่อสัตย์ในความเชื่อ ให้เรามีพลังที่จะต่อสู้กับความยากลำบาก และสามารถต่อสู้กับความชั่ว หรือ ความไม่ดีต่างๆ ไม่ยอมแพ้การผจญ ยินดีเสียสละตนเองเพื่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ห้า ความรู้ เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรารู้จักพระเจ้า สามารถมีความเข้าใจข้อความเชื่อ ความจริงและชีวิต เป็นผลมาจากการพบปะกับพระเจ้า ผู้ทรงเปลี่ยนแปลงใจและชีวิตมนุษย์ พระพรนี้จะทำให้เรารักพระเจ้าและทุกสิ่งมากยิ่งขึ้น หก ความศรัทธา เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรามีความรัก เลื่อมใสศรัทธา ผูกพัน และวางใจในพระเจ้าเสมอ มีความรู้สึกอ่อนโยนต่อพระเจ้า รักพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด ปรารถนาที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่งที่กระทำข้อที่เจ็ด ความยำเกรงพระเจ้า เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรามีจิตใจสำนึกในความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระทัยดี ทรงเป็นบิดา และทรงสัมพรานุภาพ พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาด้วยความยุติธรรม แต่ทรงรักเราในข้อสามใหญ่นี้นะครับ เขาก็บอกว่าการกระทำความดีหลีกหนีความชั่ว ซึ่งเป็นเสียงของพระเจ้าผ่านมโนธรรมของตน ส่วนข้อสี่นะครับ เป็นผู้มีเหตุผล มีความริเริ่มและสามารถควบคุมการกระทำของตนได้ นี่คืออิสระที่พระเจ้าทรงประทานให้มนุษย์ ยิ่งทำความดีมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้นเสรีภาพทำให้มนุษย์มีความรับผิดชอบ ส่วนในข้อห้านะครับ ผู้เป็น เอ่อ ผู้มีคุณธรรมนะครับ ก็หมายถึงผู้ที่ฝึกปฏิบัติคุณธรรมขั้นพื้นฐาน จนเป็นนิสัย กลายเป็นลักษณะประจำตัว และเป็นแรงผลักดันให้เราทำความดีอยู่เสมอ ซึ่งในคุณธรรมพื้นฐานนะครับก็มีหลักด้วยกัน สี่ ประการได้แก่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ความรอบคอบ ห้าจุดสอง นะครับได้แก่ความยุติธรรม ห้าจุดสาม ได้แก่ความกล้าหาญแล้วก็ ห้าจุดสี่ ได้แก่ความมัธยัสถ์นั่นเอง สรุปบทเรียนกันนะครับในครั้งนี้นะครับเราก็เรียนกันในเรื่องของพระคุณพระจิตเจ้านะครับซึ่งพระจิตเจ้านะครับทรงเป็นผู้ช่วยให้เรามีชีวิตนะครับในพระคริสตเจ้าแล้วก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านี้ตามความเชื่อนะครับซึ่ง ใน การที่ เราเนี่ยครับได้ผลนะครับที่มาจากพระจิตเจ้าเนี่ยก็ทำให้เรานะครับเกิดความภูมิใจใน ศักดิ์ศรีของการเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้วยการที่เราได้รับ พระคุณจากพระจิตเจ้าเจ็ดประการด้วยกันนั่นก็คือพระดำริ สติปัญญาความคิดอ่านพละกำลัง ความรู้ความศรัทธาแล้วก็ความยำเกรงพระเจ้าซึ่ง ทางความเชื่อในศาสนาคริสต์นะครับ การที่เราเนี่ยได้รับพระคุณพระจิตเจ้าเจ็ดประการเนี่ยทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตนะครับสามารถทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคิดการพูดการกระทำนะครับกิจการงานต่างๆเนี่ยได้ นะครับซึ่งพระจิตเจ้าเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มอบนะครับสิ่งต่างๆให้กับเรา ด้วยความเชื่อว่าเราเนี่ยไม่ได้ว่า จะ มีความสามารถได้ด้วยตนเองเพียงอย่างเดียวเรายังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพระเจ้านะครับพึ่งพระจิตเจ้า นี่ก็คือเป็นความเชื่อที่เราได้รับนะครับการเรียนรู้กันมาส่วน จากนั้นนะครับในผลเอ่อในในบทบาทของพระจิตเจ้าเนี่ยกระทำนะครับแต่ความดีแล้วก็หลีกหนีความชั่วก็เป็นหนึ่งใน ที่เราได้เรียนรู้ ทั้งยังต้องเป็นผู้ที่มีเหตุผลนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การที่พระจิตเจ้าลงมาอยู่กับเรานะครับ ทำให้เราเป็นผู้มีคุณธรรม ซึ่งในคุณธรรมขั้นพื้นฐานจากพระจิตเจ้าเนี่ย ก็แบ่งได้เป็นสี่ข้อย่อยนะครับ หรือสี่ประการย่อยๆ ได้แก่ความรอบคอบ ความยุติธรรม ความกล้าหาญ แล้วก็ความมัธยัสถ์ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ถ้าเราทำอะไรโดยที่ไม่มีความรอบคอบเนี่ย กิจการงานสิ่งที่เรากระทำเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ มีความยุติธรรมนะครับ ก็คือให้ความเสมอภาค นะครับ หรือว่ามีความคิดในการไตร่ตรองก่อนที่จะทำ มีความกล้าหาญนะครับ คือเราจะกระทำในสิ่งที่มันดีมันถูกต้องนะครับ ในการที่จะตัดสินใจหรือชนะความหวาดกลัวนะครับ สุดท้ายเลยก็รู้จักความพอประมาณอยู่ในความมัธยัสถ์นะครับ ทำให้เราเนี่ยเกิดความสมดุลในการที่จะดำเนินชีวิตนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป อย่างเช่น เอาเป็นเรื่องของ ความอยากมีอยากได้แล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าภาษาพุทธก็คงใช้คำว่าโลภใช่ไหมครับ คือ ฉันจะทำงานทำแล้วก็เพื่อจะได้เงิน นั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของทุกคนหรือการทำงานถูกต้องแล้วครับ นะ การทำงานย่อมได้มานะครับ ซึ่งค่าตอบแทน ในที่นี้ส่วนใหญ่นะครับ คือเงิน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในสถานะที่สามารถทำงานได้ แต่สิ่งที่ครูกำลังพูดอยู่คือ โอเคครับ เราต้องมีความขยันหมั่นเพียร มี เอ่อ ความตั้งใจในการทำงานเนาะ แต่ถ้าทำมากจนเกินไป ขาดความพอดี อย่างที่ทางพุทธพูดก็คือ สายกลาง นะครับ คือไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป คือหักโหม ทำงาน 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 ไม่พักผ่อน เอาง่ายๆเนาะ ได้เงินมา แต่ถ้าเราเจ็บป่วย เราต้องเอาเงินนั้นไปรักษาตัว หรือถ้าเราต้องเสียชีวิตไป เพราะว่าเราหักโหมในการทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน เกิดการเจ็บป่วย เกิด โรค ที่มันมากับ การที่มันอดหลับอดนอน หรือใช้พละกำลัง ในการที่จะทำหรือมีความเครียดมาก เส้นเลือดฝอยในสมองแตกโดยที่เราไม่รู้ตัว มีความเครียดสะสม นะครับ ซึ่งตรงนี้ครูก็คิดว่านักเรียนฟังครูก็พอจะเข้าใจเนาะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเรื่องของคุณธรรมนะครับที่ มีอยู่ใน สิ่งที่พระจิตเจ้าจะมอบให้เรา สำหรับในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นการเรียนนะครับเพียงเท่านี้